ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์คอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยนะคะคุณแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รัฐบาลงวดนี้ฟัน7นะคะเจ๊ฟองเบียร์ให้7นะคุณแม่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ก็ว่ากันไปตาม ดวง นะคะตามดวงตามบุญตาม วาสนาคนเรา อยากถูกหวยกันทุกคนเพราะอะไรหนึ่ง ถูกหวยแล้วได้ตังค่ะก็คืออยากมีตังนั่นแหละเนาะผลสุดท้ายแล้วก็คืออยากมีตัง พอมีตังแล้ว เรื่องอื่นๆที่ตามมาก็สุดท้ายก็แล้วแต่ นะคะ แล้วแต่ เหตุผลของแต่ละคน <coughs> คนเรามันมีเรื่องจำเป็นที่ต้องใช้กันอยู่แล้วแหละ แต่นั่นแหละ ปัจจัยหลักๆก็คือ มันนี่ใช่คือเงินนะคะถูกหวยแล้วเรา แลกเงินนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้คนเราใช้ชีวิตการใช้ชีวิตการเป็นอยู่ก็คือมันล้วนแล้วแต่มีการใช้ปัจจัยในเรื่องของเงิน นะคะ ตัวเจ๊ฟองเบียร์เองก็อยากให้ทุกคนสมหวังตัวเจ๊ฟองเบียร์เองก็อยากสมหวังเหมือนกัน นะคะ อ่ะ ฉันรู้สึกว่าฉันจะหลับนะฉันรู้สึกผ่อนคลายเพราะว่า ใช้เปิดดนตรีคุย ใครเห็นเลขอะไร คอมเมนต์ได้เลยค่ะ คุณแม่ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะบางคน อยากถูกหวยเจ๊ฟองเบียร์พูดตรงๆนะแม่บางคนอยากถูกหวยเข้ามาแล้วอยากเข้ามาดูเจ๊ฟองเบียร์แล้วอยากกลับไปเอาเลขไปเล่นแล้วถูกเนาะ อยากถูกหวยค่ะ หรือไม่ต้องหรือไม่ว่าต้องเลขเจ๊ฟองเบียร์อย่างเดียวก็ได้ อยากถูกค่ะหนูอยากถูกค่ะเจ๊ แต่บางคนเข้ามาดูเนี่ยอยากเอาเลขเราไปซื้อหรือว่าเลขใครก็แล้วแต่ไปซื้อถูกอยากถูกหวยแต่คุณเข้ามาดูคุณไม่เคยกดไลค์กดแชร์เราเลยอ่ะ เรื่องแค่นี้คุณยังแบบ เฮ้ยคุณยังแบ่งคุณยังให้เราไม่ได้เลยอ่ะให้น้ำใจเราแบบแค่นี้เองอ่ะ แต่คุณอยากจะถูกหวยอ่ะ บางคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าอยากถูก3ตัวแต่อุ้ย คุณไม่ไลค์คุณไม่แชร์เลยอ่ะแต่คุณอยากจะได้3ตัวแล้วว่า มันแฟร์ไหมอะเธอมันเนาะเราก็ต้องแบบ แลกใจกันนิดหนึ่งนะ สวัสดีค่ะธูปหายค่ะธูปไม่หายค่ะเจ๊ฟองเบียร์หายค่ะ อ่ะเดี๋ยวทุกคน ตกงวดที่แล้วก็จุดได้โอ้ตายแล้วทำไมจุดได้เบิ้ล2งวดเลยเนี่ยเธอ ทำไมอ่ะ ทำไมจุดได้เบิ้ล2งวดเลยอ่ะเนี่ย โอ้ สำเร็จหรือยังไงหรือไม่สำเร็จก็ ขึ้นอยู่กับดวง ถ้าแนะนำในการเล่นจุดได้เลขแล้วบางคนอาจจะดูแบบว่ามันเป็นไปได้ยากเราพูดกันตรงๆ ใช่ซึ่ง900เนี่ยยากมาก เราก็เนาะอันนี้แนะนำนะคะถ้าเล่นแค่นี้ก็คือ90แล้วก็60แค่นั้นถ้าบางคนคิดว่าแม่00ไม่ออกหรอกเชื่อหนูเถอะฉัน ก็คิดแบบนั้น ฉันคิดแบบนั้นจริงๆถ้าเป็นฉันฉันก็คิดแบบนั้น00ไม่ออกหรอกยาก แต่ถ้าฉัน แนะนำเทสในการเล่นก็คือ09 90 06 60แค่นี้จบนะคะ ก็คือง่ายๆเลยไม่ต้องไปเล่นอะไรเยอะคือ9060จบ นะคะ อันนี้คือความน่าจะเป็นไปได้มากกว่าถูกต้องไหม ถ้ามันออก09พรุ่งนี้ก็คือรู้เรื่องเนาะก็คือท่านให้เราซื้อแค่09แค่นั้นพอ เพราะว่าไม่อยากให้เปลืองตังค์เยอะเนาะ ใช่ไหมเดี๋ยวถ้าจุดมาได้90อื่นอีกอย่างเงี้ยมันก็ต้องไปจับเลขกันแล้วมันจะเปลืองงบเธอไงอันนี้คืออาจจะ90เลยก็ได้อ่ะเพราะฉันเคยนะจ๊ะฉันเคยนะฉันจุดตอนนั้นฉันจุดธูปได้กะอะไรนะ699ฉันจำได้ฮานอยวันนั้นเอ้ยไม่ใช่หวยเรางวดนั้นออก69นะ คือไม่ต้องไปจับอะไรมันเยอะแยะนะฮะ เบิ้ลมาฉันก็เล่นแค่นั้นแหละจับแค่นั้น อ่ะรัฐบาลไทยนะคะคุณแม่ อ่ะขอให้พรุ่งนี้ทุกท่านนะคะ สมหวัง แล้วก็สำเร็จกับการเสี่ยงโชค นะคะ แนวทาง เราก็บอกกันแชร์กัน นะคะมีอะไรแบ่งปันเจ๊ฟองเบียร์ก็ บอกผ่านสื่อโซเชียลบอกผ่านสื่อของตัวเอง นะคะ แล้วก็เจ๊ฟองเบียร์เองไม่สามารถที่จะไปบังคับ ให้ทุกท่าน ซื้อเลขเจ๊ฟองเบียร์ได้ทั้งหมด ทุกอย่างล้วนแล้วแต่ความชอบล้วนแล้วแต่ การตัดสินใจของทุกท่านเลย นะคะอ่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ เฮงเฮงรวยรวยครับ ด้านข้างมี เลข5ค่ะตัวเล็กๆ อุ้ยตายแล้ว เหมือน ที่ผ่านมา ที่ผ่านมาเราก็ปังนะพูดตรงๆ ปีนี้เราก็ปังนั่นแหละจริงๆเราปังแต่แค่ว่าเวลา ที่เราได้ออกมาขี้โมขี้คุยน้อยลงนิดหนึ่งเพราะว่านั่นแหละหยุดไปตั้งหลายเดือน นะคะเสียดายไม่น่าไปมีผัวฝรั่งเลยอะ ทิ้งเวลาไปตั้ง5 เดือนเสียดายมาก เอาเวลาตรงนั้นมาไลฟ์สดพูดคุยกับ FC ไลฟ์สด เนี่ยพอเราไม่ไลฟ์อย่างเงี้ยเขาก็ไม่เห็นเลขเราเขาก็ไม่ได้ล็อกไงอุ้ยตายแล้วพูดจาอะไรอ่ะพูดจานะเกลียดอ่ะ ล้อเล่นนะจ๊ะล้อเล่น นั่นแหละประเด็น พอเราไม่ได้ออกมาไลฟ์ เขาก็ไม่เห็นเลขฉันไงฉันหยุดไปตั้งหลายเดือน5 เดือนนี้ตก10 งวดนะเธอเพราะว่าเดือนหนึ่งมี2 งวดใช่ไหม ตก10 งวดเลยนะที่ดิฉันไม่ได้มาไลฟ์แล้วเขาก็ไม่เห็นเลขดิฉันแล้วเขาก็เลยไม่ได้ล็อกให้เลยจบไปเลย อันนี้เหมือนเนี่ยเพิ่งจะกลับมาไลฟ์ได้แบบ2 เดือนมั้ง ก็นั่นแหละเสียดายก็ยังพูดอยู่เสียดายโอ้โห กะว่าแบบมี ผู้ชายไง ผู้ชายฝรั่งมาจีบก็เลยเราก็บินไปอยู่ด้วย ที่ไหนได้โถ ไอเราก็กะว่าไปฮุบมรดกนั่นแหละ ไม่ได้ฮุบสิ ไอเราก็คิดว่าจะได้อยู่แล้วนางตาสุดท้ายตายแล้วฟื้นไง อดเลย ประมาณ 3-4 พันล้านได้นะคะมรดก เอาฮานะเธอบางคนอย่าไปเชื่อฉันนะไม่ได้จริงจังอะไรมากมาย บางคนจริงเหรอเจโง่จังล่ะเดี๋ยวก็จะด่าเดี๋ยวเจโง่ว่ะใครมันจะมาเอาจริงใครจะมารักจริงเนาะ ฉันพูดเล่นนะฉันก็ขำๆไป เธอก็อย่าจริงจังมากเดี๋ยวเอาจริงเอาเก็บเรื่องจริงจังไว้พรุ่งนี้ดีกว่าเหอะ เธอจะจริงจังหรือว่าเธอจะยังไง จะเจ็บไหม เอาไว้คิดตรงนั้นดีกว่าเรื่องของฉันเธอไม่ต้องไปคิดหรอกเธอคิดเรื่องเนี้ยเนี่ยพวกเนี้ยเอาไงกันละเราอะ เลขธูปบอกคุณบอกโอ๊ย หนูเคยได้ยินแต่โจร9โจร500ค่ะแต่งวดนี้เจ๊มาเลยค่ะโจร900ฉัน up level แล้ว ต้องบอกว่าฉัน up level แล้วนะ เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าโจร500แต่ดิฉันวันนี้จุดธูปได้900ไอ้โจร500แต่ดิฉันพัฒนานะคะเรามา9เลย900เลยโจร900เลยนะคะ เลิศไหม เลิศอยู่แล้วนะไม่ต้องถามว่าเลิศไม่เลิศเลิศอยู่แล้ว บางคนบอกเจ๊พักก่อน ใครพักหรอใครพัก ไม่พักค่ะ พักเอาที่ไหนกินจ้าเธอ พูดจา พูดง่ายอ่ะ พูดง่ายนี่ผัวฉันมีสามีประมาณ12คนฉันจะต้องส่งสามีฉันน่ะ ทุกเดือนทุกเดือนน่ะ เธอจะให้ฉันพักได้เยี่ยงไร พูดเล่นพูดเล่นนะ เพราะว่านี่สวยไง เจ๊ฟองเบียร์สวยพอนะ เจ๊ฟองเบียร์สวยพออ่ะใครแคปแล้ว พิมพ์แล้วก็พิมพ์มาเหอะให้รู้แล้วว่าพิมพ์ให้รู้แล้วว่าแคปแล้ว โอเคไหมจ๊ะ เลขธูปเดี๋ยวให้ดูเลขธูปค่ะคุณแม่ค่ะ ซึ่งมันไม่ดีเลยเพราะฉะนั้นแล้วการไม่มีนี่ดีกว่านะจ๊ะ อ่ะโอเคดิฉันก็พำเผลอเจอ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าพรุ่งนี้ ผลจะออกอะไรก็สุดแท้แล้วแต่นะคะเราก็ไม่สามารถที่จะไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรได้นะคะสิ่งเดียวที่สามารถกำหนดได้นะคะ คือตัวเราเอง นะคะ รู้จักเพียงและพอแค่นั้นค่ะคุณแม่ อ่ะโอเคขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเจ๊ฟองเบียร์ขอตัวลาไปก่อนนะคะคุณแม่ วาจาใดไม่สุภาพนะคะพูดอะไรไปทำให้รู้สึกไม่พอใจกระทบกระทั่งจิตใจ นะคะอย่าถือโทษโกรธเคืองเจ๊ฟองเบียร์เลยนะคะก็ ให้อภัยกันด้วยนะคะเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจหรือมีเจตนาที่จะไปพูดอะไรให้ใครรู้สึกไม่ดีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเจ๊ฟองเบียร์ก็พูดไปเพื่อความบันเทิงนะคะอยากให้ทุกคนดูได้ความบันเทิงได้อรรถรสในการดูนะคะ ไม่มีเจตนาร้ายต่อใครเลยนะคะพรุ่งนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมดังปรารถนานะคะ สมเสี่ยงโชคสมหวังสำเร็จ ร่ำรวยนะคะสวัสดีค่ะ